รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับสวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV แปดโมงเช้าแบบนี้นะคะ อยู่กับจิ๊บซันนี่แล้วก็ปอนนะคะ
ค่ะ
จะมาอัปเดตเรื่องราวทั่วโลกอะไรที่เป็นกระแสอยู่มุมไหนจะไปขุดไปค้นมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
อ่ะเช้าจ้า
วันนี้ วันนี้เป็นเรื่องของการ์ตูน
ใช่แล
อืม
ความฝันในวัยเด็กของพวกเราทุกคนเลยนะคะจิ๊บเชื่อว่าทุกคนต้องโตมากับการ์ตูนเรื่องนี้
้ว ใช่แล้วค่ะ
อืม
นั่นก็คือโดเรมอนนั่นเ
อืม
อื
โดรา
อง
ม
เอมอน
ใช่อะ
โดเรมอนจบจบชั้นอะไร
ปสี่
อืม น้อยไป
เท่าไหร่ ชั้นไหน
มหนึ่ง
จริงเหรอ
อืม
โดราเอมอหนึ่ง
มหนึ่ง
มาอืม
ม
เกลียด โดราเอมอนหนึ่งอ่ะไม่ใช่มั้ง
เออ
คือไอน์สไตน์เนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
เออ ว่า ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีจินตนาการก็คงจะไม่มีสิ่งต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจกันนะคะ
อ่ะถูกต้อง
จริง
อย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาเนี่ยได้นำหนึ่งในของวิเศษที่โดเรมอนเคยมอบให้กับโนบิตะ
ค่ะ
อืม
ที่ล้วงออกมาจากหน้าท้อง
อืม
กระเป๋าวิเศษของ
มีทุกอย่างเลย
คุณ
โดเร
เนาะ
คุณมีอะไรคุณจำอะไรได้บ้างของวิเศษคุณผู้ชมช่วยกันคิดแล้ว
มอน เออ
ประตู
คอปเตอร์ไม้ไผ่
เออคอปเตอร์ไม้ไผ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ประตูเก๊ะลิ้น
ประตู่
อุ้ยเยอะอ่ะ
ชักเครื่อง
ใช
เยอะมากเลยนะ
ย้อนเว่ลา
โอลิ้นชักย้อนเวลา
หลายเด็กหลายๆคนก็จะที่ติดการ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเรามีโดเรมอนอยู่ข้างๆเนี่ย
อะไรอีก
คงจะด
เราคงจะเยอะสี บายแน่ๆเลย
คือโนบิตะโชคดีมาก คือมีตัวช่วยที่ดีอย่างโดเรมอน
ใช
ใช
นะคะ
่
อ่ะล่าสุดนะคะบริษัทฟูจิซีร็อกซ์เนี่ยก็ได้พัฒนาสิ่งสิ่งนี้ซึ่งเป็นของวิเศษของโดเรมอนให้เป็นจริงขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะลองไปดูกันนะคะ
่
ค่ะ
คือเครื่องนี้เนี่ยถ้าดูกันแค่ภายนอกเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเป็นเครื่องฉายภาพรอบทิศทางธรรมดา เพียงแต่ว่ารูปทรงของเครื่องนี้จริงๆแล้วจะสามารถฉายภาพได้รอบ จนทำให้ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนกลายเป็นอีกสถานที่หนึ่งไปเลย
เครื่องฉายภาพสามมิติ
เฮ้ยสวยมาก
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นนวัตกรรมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากของวิเศษของโดเรมอนที่น่าทึ่งอีกชิ้นหนึ่งนั่นเ
อุ้ย
อืม
อง ไหนดูซินี่ไงเขาก็จะฉายเป็นภาพเข้าไปที่ฝาผนัง ก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว
เออ อย่างนี้แบบเหมือนเหมือนเล่นเกมเลยนะพี่ปอนนะแบบว่าเล่นเกมได้เลย
ใช่ใช่เป็นเรื่องเกมแบบสามอันเนี้ยอ่ะ
อุ้ยดูสิ
เออสวยจังเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นนวัตกรรม
เหมือนหยุด
ขนลุกอ่ะ
ของ Fuji Xerox นะคะ
เออสวย
โอ้โห อุ๊ย เหมือนให้อาหารอยู่จริงๆ
ใช่
นี่ละโนบิตะ เครื่องฉายภาพสามมิติ
เออ
เอ้
เอ
ย
อ
<laughs> เป็นไงล่
เก่งอ่
หุยถ้า
ะ
ะ
แบบสมมติว่าเราเป็นห้องห้องหนึ่งแล้วเราใช้เครื่องแบบนี้มานะเล่นเกมสนุกเลยอะ
เออ
ห้องโล่งๆเป็นห้องสตูดิโอ
ดูสิคุณ
เนาะ
โอเก๋อ่ะ
นี่แหละค่ะวิวัฒนาการที่ใครจะไปคิดล่ะว่า ว่าของวิเศษของโดเรมอนจะมีคนไปได้แรงบันดาลใจแล้วเอามาทำเป็นจริงๆ แล้วทำได้อีกต่างหาก
อืม
เอ
อืม
นะคะ ในปีเท่าไหร่เนี่ย
อ
สองพันสิบห้า นี่เอง
โอ้โหย
คุณคิดดูอีกสัก ห้า ปี สิบ ปีจะไปถึงขนาดไหนเนาะ
จิ๊บว่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะมีประตูทะลุมิติอะ
เออ
ใช่ไหม
ประตูแบบเปิดไป
ใช
ดี
่
ที่ไหนก็ได้เนาะ
มาก อะอย่างของพี่ปอนเนี่ยสามารถสร้างสถานที่อะไรก็ได้ที่เราอยากจะไปหรือว่าจะอยากจะอยู่โลกไหนอยู่ได้แต่ของหนูเนี่ยคือไม่มีเพื่อน
ค่ะ อืม อืม
ก็มีเพื่อนได้
เอายังไงล่ะ
เอาเล่นหมากรุกมันเล่นคนเดียวไม่ได้
เออ
รู้สึกเหงาว้าเหวเอามีหุ่นยนต์มา
อ้าวช่วยเล่น
เอาช่วยเล่นหุ่นยนต์หมากรุกนี่นะคะเป็นหนึ่งในของวิเศษสุดเจ๋งนะคะในกระเป๋าของโดราเอมอนนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะเจ๋งไม่แพ้พี่ปอนแน่นอนขอดูหน่อย
ดิเช
นี่
โห
อันนี้ก็ทำมาเป็นเรื่องจริงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณสมบัติของเจ้าวิเศษชิ้นนี้นะคะคือสามารถเล่นหมากรุกเป็นเพื่อนเราได้นะคะไม่ว่าคุณจะต้องการระดับฝีมือขนาดไหนเลเวลไหนตั้งค่าได้หมด
อือหือ
มีสมองและกลไกทุกอย่างครบถ้วนนะคะ ถอดแบบรูปลักษณ์มาให้เหมือนกันเป๊ะๆกับในการ์ตูนโดราเอมอนค่ะ
อือหือ
โอ้โห
และนี่คือนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
โอ้โห เออ
เออ ชื่อว่าเครื่องอะไรนะ
เขาเรียกว่าเขายังไม่มีชื่อเครื่องนะแต่ว่าเรียกว่าเป็นแบบหุ่นยนต์หมากรุก
อ๋อ อ๋อ
หุ่นยนต์หมากรุกนี่ไงนี่
เออนี่ไงพี่ปอน
เออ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 อ๋อ
ไง
นี่เป็นตัววาง อ๋อ หยิบแล้ววางได้
หยิบแล้ววาง ความเจ๋งเนี่ยเขาอยู่ที่
คือไม่ใช่แค่หยิบแล้ววางนะ คือคิด
เล่นได
คิดได้คิด
้
คิดเอง
ด้วยทุกอย่างใช่
อือหื
โอ้โห
อ
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าคนเราจะทำได้
เย้ขอบใจมากโดเรมอน
นี่เด็กๆก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นเครื่องแบบเดียวกันกับที่ดูในการ์ตูน
โอ้โห
ค่ะ
ว่าทำได้จริงๆนะคะ
สุดยอดอ่ะ
สุด
เออ
ด
อืมี มาถึงฝั่งจิ๊บบ้างดีกว่านะคะคุณเคยได้ดูตอนหนึ่งไหมเขาจะบอกว่าเครื่องส่งเสียงระยะไก
เอ
มีมี
ล
อ
เออ
จริงๆแล้วดีเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งของโดเรมอนนะคะที่เขาบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันก็เหมือนโทรโข่งเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่เราจะบอกไปถึงคนอื่นได้แต่ว่าคนอื่นจะไม่ได้ยินเสียงเราเลยนะนอกจากคนที่เราต้องการจะส่ง
อืม
โอ้ยดีอะ
อ๋อเออ
อยากรู้ไหมว่า
อย่างเงี้ย
เออ
หน้าตาเป็นยังไงนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ นี่
นี่
นี่ละโนบิตะ
ใช
เครื่องส่ง
่
เจ๋งอะ
เสียงระยะไกล
พอเราพูดใส่เครื่องนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเด้งให้อีกคนหนึ่งที่เราต้องการจะส่ง
มันเป็นอะไรคะน้องจิ๊บมันเป็นอินฟราเรดเหรอคะมันเป็นยังไงอะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นทดลองค่ะคือคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดนอกจากเป้าหมายเท่านั้นที่จะได้ยินเสียงนะคะ
ใช้มือถือไหม ใช้มือถือไหม
ใช่นี่อยู่ในขั้นทดลองอย่างเดียวนะแต่ก็อาจจะเจ๋งใช้เล่นเล่นเลยนะ
เออ
สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคือเผื่อว่าพี่ไม่รับโทรศัพท์
อันเนี้ย
ก็จะใช้เครื่องส่งเสียงระยะไกล
ไม่ สมมุติว่าเราเจอสาวคนหนึ่ง
คนตำรวจจับก่อนนึกว่ามันเล็งมันยิงและยิงอะไรแง่เลย
แกคิดว่าถ้าฉันไม่รับโทรศัพท์แล้วฉันจะรับเครื่องส่งเสียงระยะไกลเหรอ
ตะโกนไหมมันตะโกนไงพี่
เออ
อ๋อ
นี่
ปอนอย่างเงี้ย
เชฟ
เรียกเชฟจากกลัวด้วย
แทนแทนแทนการตะโกนนี่ไงเรียกเรียกเรียกผู้ชายเออ
โอ้ย ของจริง
อื
นี่ไงคุยกับน้องนี่เป็นไง
ม อ๋อให้กำลังใจ
เดี๋ยวนะอย่างนี้
ใช
ลูก
ดีมากเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดว่าเราทำงานด้านกีฬา
่
เออ
แล้วเป็นโค้ชเราจะไม่ต้องตะโกนให้อีกทีมหนึ่งได้ยิน
จริง
อ๋อ
จะบอกแค่คนนี้
เออ
หรือเราจะด่าแค่คนนี้ <coughs> ก็ด่าเป็นตัวตัวไป
ซึ่งปกติแล้วโค้ชต้องไปยืนอยู่ข้างสนามแล้ว
อืม
ถูกต้องถูกต้องเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้
ทำท่ายังไง เออ แล้วได้ยินกันขายหน้าทารกำนันมาก
ซึ่งแบบซึ่งแบบไอ้เพื่อนที่อยู่ ซึ่งไอ้เพื่อนที่อยู่ในทีมเราเนี่ยก็ได้ยินไปหมดอายอาย
เออ ใช่ใช่
อ่า
ก็อายอันนี้โค้ชด่าตรงตัวได้เลย
ใช่
โทรโข่งไปเครื่อง
เออ
จิ๊บ
ส่งเสียงระยะไกล
จิ๊บ เนี่ยทำดีๆทำดีๆเออ
โอเค อ่
เออก็ดี
อะไรอย่างงี้
า
นะต่อใน
เออมันก็
อื
อนาคตจะได้ใช้ใน
ดี
ม
วงการจริงๆก็ได้
ถูกต้องค่ะ
จ้าอืม
ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันมีอีกอันหนึ่งนะที่แบบวุ้นแปลภาษา
เอออันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เหรอ เออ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 
มันก็คือวุ้นนั่นมันก็คือเหมือนวุ้นเจลลี่เนี่ยแหละกินเข้าไปแล้วทำให้เราฟังภาษาอื่นรู้
กินเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
โอ๊ย
เรื่องแล้วก็
เอ
อยากกิน
พูดภาษาอื่นออกมา
อกิน
เลยอ่
ได้
เออ
สม
ะ
อันนี้
มุติเวลาไปแบบไปโนบิตะไปแบบนอกโลกอย่างเงี้ยต้องคุยภาษาต่างดาวอย่างเงี้ย
ก็คุย
ก็
ก็
ได้
เป็นวุ้นแปลภาษา
กินวุ้นภาษาไปวุ้นแปลภาษาไป
มีทุกอย่าง ดูดิ
แล้วคุณวุ้นแปลภาษาทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหม Google Translate ของเราไง
เอ
ใช
อ
เอ่
เออเออ
ดีมากๆเลยนะ
อ
เออ
คะก็เนี่ยเป็นความฝันของเด็กเนาะที่ปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นก็เอามาทำให้มันแบบเกิดเป็น
ค่ะ
อืม
ความจริงขึ้น
คือ
ใช
มา
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
่
ถูกต้องทำได้หมด
สิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้หมดแล้วอะตอนเนี้ย
ถูกต้องอ้าวมีเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นไปได้
อะไรอะ
หน้าตาเราเนี่ย
ทำไม
มันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนได้
แต่มันเปลี่ยนได้
เออ
ด้วยศัลยกรรมค่ะ
โอ้โห
นี่กับรายการนี้ค่ะ Let Me In Thailand ศัลยกรรมพลิกชีวิตค่ะเป็นภาพบรรยากาศการออดิชั่นรายการ Let Me In Thailand นะคะเมื่อวันที่
หืมคน
เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งรายการนี้เนี่ยนะคะเน้นเรื่องต้องการช่วยเหลือให้คนที่มีความผิดปกติของรูปร่างหน้าตาที่ทำให้ลำบากต่อการดำรงชีวิตไม่ใช่อยู่ดีอยากสวยแล้วไปนะเออ
วันนั้นดิฉันไปด้วย
เออ
มันต้องมีกิมมิคอะไรสักอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้น conflict อะไรของชีวิตนะคะทางรายการเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาบนพื้นฐานของความเป็นจริงและเหตุผลเป็นหลักเสนออีกแง่มุมนะคะของชีวิตผู้ร่วมรายการในรูปแบบเรียลิตี้และที่สำคัญค่ะเป็นครั้งแรกค่ะของการรวมตัวหมอศัลยกรรมเกาหลีใต้และหมอศัลยกรรมไทยนะคะที่จะมาพลิกชีวิตให้คุณเป็นคนใหม่และขอแสดงความยินดีกับผู้ผ่านเข้ารอบสองด้วยนะคะติดตามและลุ้นต่อไปค่ะว่าใครจะได้เป็น
อืม อืม อืม
สิบสอง คนที่จะพลิกชีวิตณประเทศเกาหลีใต้เร็วๆนี้ทางช่อง หนึ่ง workpoint ค่ะ
ยอดเยี่ยม
พูดเลยว่าวันนั้นได้ไปด้วยบังเอิญ
เหรอคนเยอะ
ค่ะ
ว่าอยู่ที่ workpoint พอ
มากใช่ไหม
เออ
ดีแล้วก็ได้เห็นผู้เข้าประกวดหลายคน
เออ
อืม
คุณผู้สมัครนี่คือแบบแต่ละคนคือแบบ เขาบอกเลยว่าเขาจะเลือกคนที่มีปัญหา
บางคนก็แบบหน้าเบี้ยวอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ช่วงช่วงช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบว่าเคี้ยวอะไรแล้วก็ร่วงออกมาที่ที่ของเกาหลีมีไงเหมือนกินไม่
เออ เออเออ
อืม
ได้เพราะว่าคางแบบเหยินแบบการ
กรามหรืออะไร
ใช
สบกันอะไรเงี้
เออ
่
ยของ
เออ
แล้วก็แต่ละคนมาด้วยความหวัง
อืม
มาด้วย
อืม
คือ
ความหวังแล้วคุณหมอเองก็มาด้วยใจนี่คือเขาบินตรงจากเกาหลีมา
ถูกต้อง
อื
ที่นี่เพื่อคัดเลือกผู้ประกวดเอง
ม
นี่ไงเราถึงบอกว่าเวลาที่เราดูรายการแบบนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณอยากสวยแล้วคุณก็เดินเข้า
เลย อืม
อืม
มาทำไม่ใช่เขาต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นบางอย่างเป็นปมบางอย่างในชีวิตเขาว่าเฮ้ย
อืม
พอเขาเจอปัญหาแบบนี้แล้วเขาทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนั้นไม่
อืม
อืม
ได้คนไม่รับเข้าทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ใช
ค่ะอ่ะก็ติดตามกันทางช่องหนึ่ง
่อืม
workpoint
ค่ะ
ค่ะ
เร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามีหนุ่มหล่อคุณหยวนจะมาพูดคุยกับเราค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยมิสเตอร์โดนัทความสุขใหม่ๆ มีได้เสมอที่มิสเตอร์โดนัท ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์